วันวาเลนไทน์มันก็จะมีทั้งคนที่สมหวัง
อืม
และมีทั้งคนที่ไม่สมหวังค่ะอย่างหนุ่มคนนี้ไอซ์พาริสล่าสุดออกมาประกาศแล้วนะคะว่า
ค่ะ
status ตอนนี้ผมอยู่ในสถานะที่โสดสนิท
อืม โอ
อืม
ครับ
อ้าว
นั่นห้ มายความว่าตัวเขาเองเนี่ยเลิกกับแฟนสาวไปแล้วนะคะ
เออ
เออ
แฟนคนนี้คบกันมาห้าปีนะคุณผู้ชมค่ะ
เขาดูหวานมากนะ
จริง
ใช่เขาดูสวีทกันเขาดูรักกันดีนะกับอดีตแฟนสาวแล้วก็เป็นนางแบบด้วยแต่ว่าได้ตัดสินใจเลิกรากันไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาหลังจากที่คบหาดูใจกันมานานห้าปีด้วยเหตุผลที่ว่าตัวเองกับอดีตแฟนเนี่ยต่างก็โตขึ้นมีความฝันที่แตกต่างกันออกไปตัวหนุ่มไอซ์เองก็พยายามจนถึงที่สุดแล้วทางออกที่ดีที่สุดก็คือต้องแยกทางกันจริงๆ
เออ ค่ะ
อืม
ยอมรับนะว่ามันก็ยากมากเหมือนกันเพราะจากกันโดยที่ยังรักกันอยู่คือหลายคู่เป็นแบบนี้นะคือเลิกลากันทั้งๆที่ก็ยังรักกันแหละจนถึงตอนนี้ไอซ์ก็บอกนะว่าว่าก็ยังเสียใจแล้วก็เสียดายเพราะตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงหนุ่มไอซ์กันหน่อยค่ะ
ค่ะ อืม
จริงๆอะก็ก็ก็คงต้องเป็นแบบเป็นการบอกครั้งแรกครับ <laughs> ช็อกเหรอ บอกว่า บอกว่าตอนนี้ก็ตอนนี้ก็โสดแล้วครับ <laughs> เอ่อน่าจะประมาณปลายปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้นก็สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งพอยิ่งโตมันยิ่งเหมือนต่างกันมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเราก็มีการเหมือนพยายามแบบพยายามจะจับมือกันไว้ให้แน่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าด้วยด้วยความที่ด้วยความที่พอมันพอมันยืนห่างกันมากๆมันยิ่งยิ่งจับมันก็ยิ่งเอื้อมแล้วมันก็ยิ่งเจ็บอะฮะ
อืม
อืมไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมนะการเลิกรากันไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้ตลอดห้าปีเชื่อว่ามันก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับทั้งคู่
อืมนะ ค่ะ อืม
ใช่
ใช
แน่นอน
ค่ะอะ เรื่องความรักอาจจะไม่ลัคกี้
่
แต่ว่าผลงานเพลงน้องมีแล้วนะ
อืม
ใช
รอติดตาม่ได้เพลงใหม่น้องออกแล้ว
อา คุณผู้ชม
ค่ะ